สังคมไทยทำไมไม่รักกันเหมือนเดิม
เฮ้ยไอ้แขกอะจีบผู้หญิงคนเดียวกับเราอะ แถมหน้าตาแขกกวนโอ้ยด้วย จัดชุดเดียววะเพื่อน
เออเอาดิ
เอาเลยเอามันเลย
แม่งจัดเลย
อ้าวงี้ก็โดนดิ เฮ้ย ว่าแต่วันนี้เจอโจทย์เก่า เนี่ยนั่งโต๊ะหลังเราเนี่ย พวกนายจะเอาด้วยไหมวันนี้ เอาดิ เฮ้ยกูฝึกเรียกรับปะ มามามา
เฮ้ยกูฝึกได้รวมแล้ววะบ้าบ้าบ้า
สวัสดีนักศึกษาวิชาทหารที่รักทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาทำการฝึกในเรื่องของระเบียบวินัย นอกจากเราจะมีความแข็งแรงทางด้านร่างกายแล้ว จิตใจก็เช่นเดียวกัน ฐานีต่อไปนั้น เราจะมาใช้อาวุธประจำกาย ที่เธอถืออยู่นั่นเอง ต่อจากนี้ไปขอให้ทุกคนแยกทำการฝึก ในสถานีที่หนึ่งได้ พักเถา
เฮ้ยอะไรวะมึงเบียดกูไหมเนี่ยฮะ
เฮ้ยเบียดทำไมวะ
คนหยุด ผมผิดหวังในการกระทำของพวกคุณในวันนี้มาก ถ้าพวกคุณแตกความสามัคคีกันอย่างนี้ ประเทศชาติจะพึ่งใครในอนาคต พวกคุณจะกลับมารักใคร่สามัคคีกลมเกลียวกันเหมือนเดิมอีกได้ไหม
ได้ครับ ศึกษาวิชาทหาร รวมใจสามัคคีกัน เลือดไทยมิได้ไว้วัน ร่วมกันรักษาดินแดน
วิถีชีวิตของครูฝึกรอดออย่างผม เป็นแบบนี้ทุกวัน อาจจะดูจำเจ แต่ผมก็ภูมิใจที่ได้ฝึกสอนให้เขาเป็นคนดี สามัคคี รักชาติรักแผ่นดิน ที่สำคัญ เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์